สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่สวนพุทราคุณชัยนะครับ ที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับพุทราพันธุ์นี้นะครับเป็นพุทราพันธุ์ใหม่ครับจะเป็นพันธุ์ลูกผสมนะครับ ระหว่างพันธุ์สามรสกับพันธุ์นมสดครับผมคือลูกเนี่ยจะโตเหมือนนมสดนะครับแต่ว่ารสชาติจะหวานกรอบอร่อยเหมือนสามรสครับรสชาติจะไม่จืดเหมือนพันธุ์นมสดครับคุณผู้ชม และที่สำคัญคือปลูกง่ายมากครับเนี่ยปลูก 6 เดือนนะครับ 7 เดือนลูกจะออกเต็มต้นแบบนี้เลยครับผม แต่ว่าของผมแปลงนี้ปลูกแล้ว 7 ปีแล้วนะครับ เก็บมาแล้ว 7 ปีครับผม นี่ดกมากครับ หวานหวาน หวานอร่อยครับ นี่เขียวๆแบบนี้ก็หวานมากแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นพันธุ์อื่นเนี่ยเขียวๆแบบนี้ทานไม่ได้นะครับ กินไม่ได้มันจะฝาดติดลิ้นเลยฮะ แต่พันธุ์นี้จะหวานมาก และที่สำคัญคือดกมากคุณผู้ชมครับ จะให้ดูความดกครับ ดกมากครับ แปลงนี้มี 20 ไร่นะครับพุทราประมาณ 2,000 กว่าต้นครับผม นี่ให้ดูเลย นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่ดูแล้วอยากจะปลูกนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามเรื่องการปลูกได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะครับ โทรมาได้เลยเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ ขายดีมากครับผม ขายส่งโลละ 40 บาทนะครับ ขายปลีกก็ 50-60 ครับ ช่วงนี้ก็เก็บวันหนึ่ง900 800 900 กิโล บางวันก็ตันกว่าครับพันกว่ากิโล นี่ดกมากฮะ ดกทุกต้นเลยครับผม ดกทุกต้นเลย อยากให้มาเที่ยวชมครับ มาเที่ยวบรรยากาศที่สวน <laughs> มาดูบรรยากาศที่สวนมาช่วยเก็บครับผมครับทานฟรีนะครับ มาสวนทานฟรีครับคุณผู้ชม ดกมาก นี่ดกมากฮะ ที่สำคัญอร่อยครับ ไม่ฝาดครับผมพันธุ์นี้อร่อยหวานกรอบอร่อยใครทานก็จิตใจครับ ขายดีมาก ดูครับ ลูกดกมากคุณผู้ชม ครับ ลูกดกมาก เมื่อก่อนตรงนี้ก็เป็นนาข้าวนะครับ แต่ว่าก็ ยกล่องขึ้นนะครับ ใช้รถไถ นะครับ ใช้รถไถยกล่องเตี้ยๆขึ้นนะครับ นี่ น้ำก็ไม่ได้ลดนะครับ นี่ปลูกง่ายมากเลยครับ ปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่ครับนี่ ใต้ต้นก็จะแห้งๆแบบนี้ครับ เก็บขายอย่างเดียวครับ ทุกปีที่เราเก็บเสร็จนะครับพุทราจะไม่เหมือนพืชชนิดอื่นนะครับ เราจะตัดต้นทิ้งครับ ให้แตกแขนงขึ้นมาใหม่ ก็จะแตกแขนงขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ว่าเราจะเอาไว้แค่ 2-3 แขนงต่อต้นนะครับ 2-3 แขนงต่อต้นครับ หลังจากการตัดต้นแล้ว 6 เดือนได้เก็บอีกเหมือนเดิมครับ เป็นพืชประหลาด พืชทำเงิน พืชมหัศจรรย์ครับผม นี่แปลงนี้ พุทราหมดเลย นะครับ เดี๋ยวดูทางนี้บ้างนะครับ ทางนี้ก็ดกครับ ดกทุกต้นเหรอครับนี่ ดกมากฮะ ดกทุกต้นเลย นี่ดกมาก โอ้จะเก็บยังไงหวาดไหวครับคุณผู้ชมมาเก็บช่วยหน่อยนะ เพราะดกเหลือเกินฮะ เก็บต้นที่1ไปถึงต้นที่ 2,000 ครับ กลับมาต้นที่1สุกอีกแล้ว <laughs> เนี่ยครับ ได้เงินทุกวันเลยครับ อันนี้เก็บมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาเลยนะฮะ เก็บมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาเลย ดูกิ่งนี้ เนี่ยครับ โลละ40 บาท ราคาส่ง คือดกมากฮะ โลละ40 บาทครับ ราคาส่งครับ ถ้าปลีกก็50 60ครับผม ประมาณนี้ แต่ถ้ามาที่สวนทานฟรีนะครับ ไม่ต้องซื้อครับผม นี่อยากให้ชมกิ่งนี้ คือดกมากมายครับ นี่ครับ ดกมากครับคุณผู้ชมครับ มาเที่ยวนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะปลูกครับผม ก็โทรหาผมได้เลย เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ ปลูกแค่ 7 เดือนได้เก็บลูกขายเลยครับ เป็นพืชประหลาดพืชมหัศจรรย์พืชทำเงินครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ